สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดี เอฟ ซี ช่องขุมทรัพย์พญานาคทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนะครับแอดนะครับพาท่านผู้ชมมาขอพรขอโชคขอลาภที่เนิน สี่ร้อย นะครับ เนิน สี่ร้อย อยู่ตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้วันพระใหญ่นะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่หน้าเนิน สี่ร้อย นะครับ หน้าเนิน สี่ร้อย นะครับระยะทางมาก็ไกลพอสมควรติดเขตประเทศกัมพูชาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นพระ ปางนาคปรกนะครับซึ่งให้เลขแม่นหลายงวดแล้วนะครับงวดนี้ผมและก็อีกหลายๆท่านนะหลายๆช่องนะครับมาด้วยกันเพื่อจะมาขอพรขอโชคขอลาภและมาทำพิธีนะครับ อ่า อ่าซื้อ น้ำมาถวายน้ำส้มน้ำแดงนะมาถวายแล้วก็มาขอพรขอโชคขอลาภแล้วก็มาจุดธูปเสียงทายด้วยนะครับเพื่อจะ เอาตัวเลขไปฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ จงกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับฝากกดติดตามให้กำลังใจเยอะๆเลยนะครับผม subscribe ให้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศและทำพิธีขอพรขอโชคขอลาภพระปางนาคปรกอยู่ที่เนิน สี่ร้อย ไปด้วยกันครับผม
เนี่ยนะคะก็ได้เดินทางมาที่ เนินสี่ร้อยนะคะ มาด้วยกันสามช่องสี่ช่องนะคะท่านผู้ชมคะ
กดแล้วบ่เนี่ย เออไม่รู้เนาะ
แล้วจะลุกมาทำพลื้อเรา
นึกว่ายังไม่กด
ทำ ทำให้เรียบร้อยแล้วนะ นี่เดี๋ยวนี้ คนละบอก สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะวันนี้พบกับช่องมณี Channel นะคะ ที่เนินสี่ร้อยนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่นะคะ สองสาม
สการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ วันทามิพันเตสัพพังอปราทังขมาตเมพันเตมายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังตาตพังสาธุสาธุด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีที่ลูกหลานได้สัปมาทพลาดพลั้ง ต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดีต่อคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์คุณเทพเทวา แล้วก็คุณเสียศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแล้วก็พระเจ้าที่ ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้ว ข้าพเจ้ามาขอพรขอโชคขอลาภเปิดโชคเปิดลาภณสถานที่แห่งนี้ขอให้ปู่ดลบันดาลประทานพร และลูกหลานจะจุดธูปเสียงทายก็ขอโชคให้ออกตรงกับลูก จุดธูปเสียงทายด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุปริตวานเมตังสเมตาปทันตาวิคิตุจิตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรุเปคิริสิขราตเตจันทลิเควิมาเนที่เปรัตเทจักเมตรุอนาคาเนเค วัตุมิเคเต ภูมาชยันตุเทวาชละทละวิสเมยกคันทัปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิรวจนังสาโทเมสุนันตุธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมสวนกาโล อายัมปทันตาธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาอัญเชิญเทพเทวาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลจนบันดาลประทานพร ข้าพเจ้าทั้งหลายทุกๆช่องที่มาร่วมงานนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวก็จุดธูปเสียงทาย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะวันนี้พบกับช่องนิวส์นะคะก็ได้เดินทางมาที่
ครับคุณผู้ชมนะฮะก็ เราได้ขอขมา ขอพรขอโชคขอลาภแล้วนะครับก็ วันนี้นะครับ ในทีมงานเราก็จะ จุดธูปเสียงทายแล้วก็ไปส่งตัวเลขที่รอยพุทธบาทตรงนี้เป็นรอยพุทธบาทนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ที่อธิษฐานต้องการอะไรเราก็จะได้นะครับคุณผู้
นั่นเริ่มสะเอบาง
ไม่ได้เลย
ชมครับวันนี้เรา
แล้วก็มันขึ้นอะไรเมื่อกี้
ผมช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับต้องการเลขสามตัว นะครับก็ขอให้ปู่ เจ้าที่เจ้าทางที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้นะครับ
ใส่นี่เลย จะได้ไม่ต้องจับ
เดี๋ยวลูกขอจุดธูปเสียงทายขอเลขสามตัวเด้อตรง
อุ้ยหมดโดด
ไปตรงต่องวดวันที่หนึ่ง
ข้างนอกแล้วเนาะ
สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
มั่วเลยมั่วเลยใช่ไหม
ก็หายมัว
ถ้าออกตัวไหนก็ขอให้ออกในธูปเสียงทายด้วยเธอสาธุสาธุ
มั่วเอง ข้างบน เฮ้ยปานระวังสัน
แบบนี้แหละมันไม่สั่น มันยืนนิ่ง
โอเค เป็นกดบางเป็นโอเคเจ
แต่มันกดไอ้นั่นโต
จ่อย
โอ้
มุกคำ
มุคำไอ้มุดเราตะลุคอเนาะ
สาธุสาธุสาธุ
ก็มันไม่แก้
ครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราจะมารอดูนะครับว่าจะได้เลขตัวไหนนะครับ
ដាក់ឲ្យតែខឿនមក យន់
อันนี้ที่เนินสี่ร้อย นะครับคุณผู้ชมครับทุกท่าน นะครับ
ยกโทรศัพท์มือแจงยังวะ
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วจ้ะ
ไหนมาดูเนี่ย ตัวไหน
เรื่องหาย
เนี่ย
ชี้
บอกมุกลาลุกมาเอา
ชี้หน่อยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนุขอตรวจสอบเล็บก่อน ตรงนี้จ้ะ
อ่ะตะมุตะมิ
ตัวไหนเดี๋ยวอย่าเพิ่งถ่ายขอขุมทรัพย์พญานาคถ่ายก่อน
เลขห้าค่ะเลขห้าเลขห้าค่ะเลขห้าชัดมากเนี่ยค่ะ
ห้า ห้าตัวไหนห้าอะไร
เห็นห้าตัวเดียวเองตอนเนี้ย
เสร็จแล้ว
เนี่ยขีดอย่างเงี้ยค่ะ
วิธีเขาซักเลย
อืม
เนี่ย
เคยตั้งคลุนเอาคันยืนเคยตั้งข้าง
เป็นห้าเลยเนี่ยตรงนี้เลย
ห้า
ค่ะเลขห้า
โอ้
รูปไม่เป็นค่ะเลยแบบจะอาศัยว่าเออถ้าท่านให้ก็คือมองมองก็เห็นเลยพอดีเอาแวบมาเห็นเลขห้าเลย
เห็นเลขห้าเลย
ค่ะ
แสดงว่าท่านให้แล้วมั้งเนี่ย เห็นห้าตัวเดียว
<laughs> เห็นห้าตัวเดียวค่ะ
แต่ทางนู้นได้ห้าแปดนะครับที่วัดผีละล่มเนาะ
ค่ะเห็นเห็น
อาจารย์ตักนะครับท่านได้ห้าแปด ครับเนี่ยฮะที่เนินสี่ร้อยนะครับ รอยพระพุทธบาทที่เนินสี่ร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่นะคะคุณผู้ชม จากบรรยากาศตรงนี้นะคะ ด้านข้างของพระพุทธรูปนะคะ ที่ แอดมาส่องดูนะคะพอดีรูปเลขรูปไม่เป็นค่ะ ให้คุณผู้ชมส่องไปด้วยกันนะคะว่าจะเห็นเหมือนกันไหมนะคะ ก็ มองแล้วก็ ดูไปด้วยกันเลยนะคะว่าเห็นเป็นตัวไหนนะคะ รอยพระพุทธบาทนะคะบนเนินสี่ร้อยมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ให้โชคให้ลาภมาแล้วหลายงวดต่อหลายงวดนะคะแล้วก็ให้ไปหลายท่านแล้วด้วยนะคะ ครั้งนี้แอดมาเป็นครั้งแรกค่ะ
ค่ะเดี๋ยว
ได้มีโอกาสได้มากับอาจารย์ทิพย์พันธ์แล้วก็
แอดจะมาจุดธูปเสียงทายนะคะ
ช่องละอองชาแนลแล้วก็ช่องมณีชาแนลนะคะ
บูชามาจากวัดพญานาคนะคะท่านผู้ชมที่ศรีสะเกษนะคะ
ของแอดเองก็พาเที่ยวพาส่องนะคะ แอดเห็นเลขห้า
วันนี้ขอจุด
เลขห้านะคะมองตรงไหนตอนนี้มองตรงไหนก็เป็นห้าไปหมดละตรงนี้ก็ห้า
ห้าห้าเลยนะสองตัว
ครับคุณผู้ชมเนี่ย
ส่งเลขก่อน
อันนี้คือจุดธูปเสียงทายนะคะ
ก็ห้านี่ก็ห้า ก็ห้า
ของ อันนี้ของคุณช่องขุมทรัพย์พญานาคนะคะ อันนี้ของ แอดมินีนะคะ เดี๋ยวเราคอยมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะ ออกมาเป็นตัวไหนกันนะคะ
เห็น
เห็นปะ
เห็นเลขห้าเต็มไปหมดเลย
แล้ว
เนี่ย
ตัวไหนเห็นตัวไหน
เนี่ย
ใช่หก
หกป่ะ
หก
ไม่หกก็ห้าเนี่ยแหละแต่แต่แต่ที่แน่ๆตรงนี้ห้าแน่นอนเนี่ย
อ๋อฝั่งนู้นเป็นเลขห้าใช่ไหมคะ
เนี่ยเลขห้า
อ๋อ
บางทีก็มองเหมือนแต่ห้าเลยเนี่ยห้าเลยแต่ตรงเนี้ย ไม่ห้าก็หกอ่ะ
ตรงนี้ก็
กับตรงนี้
ไม่ห้าก็หกเนาะ
ไม่ห้าก็หกใช่ไหม
ค่ะ ชัดมากเพราะตรงอื่นมองไม่เห็นเลขแล้วเห็นอยู่แค่ตรงนี้
ห้ามีแต่ห้าเยอะๆเลยเนาะเยอะแยะเลย
จ้ะ ห้าหมดเลย
จุดไหนคะห้าอีกตัวหนึ่ง
อันนี้นะครั้งตอนแรกที่เห็นคือเห็นตรงนี้ เลขห้า
เป็นห้า
ค่ะ เนี่ยมองเนี้ยก็ห้ามองอย่างมองตรงนี้ก็ห้าเนี่ยเนี่ยตรงนี้ก็ห้า บางคนอาจจะมองเป็นหกเลยเพราะว่ามันกลมๆอะเนาะ
อืมใช่
แต่แต่แอดมองเป็นห้า
เป็นเก้าได้ไหม
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ก็
อืม
ก็ใช่ใช่หกกับเก้าตัวเดียวกันถ้า
อืม
เราตีเป็นหกก็ต้องเก้าด้วยทิ้งกันไม่ได้ไม่เหมือนเลขอื่นนะ
จ้ะ
ไม่เหมือนเลขแปดเลขสามนะ หกกับเก้านี่เขาจะไปด้วยกันจริงๆ
ไปตรงไหนก็เห็นแต่ห้าใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเลขหกอ่ะอันนี้จะไม่ค่อยเหมือนเลขห้าเท่าไหร่ เพราะว่าตรงหางตรงนี้มันจะยาวโค้งลงมา เนี่ยเนี่ยจะเหมือนหก อันนี้จะเหมือนหกมากกว่าห้า ก็แล้วแต่ว่าใครจะมองเป็นเลขอะไรเนาะแต่ว่าโดย
ใช่
ซื้อมาถึงออสนะ
อืมสาธุสาธุ
เราเนาะ
ค่ะครั้งแรกแล้วก็รูปไม่เป็นด้วยแต่ว่า
พูดไม่เป็น
มองมองไปเอาเห็นเลยกำลังว่าจะถ่ายเห็นก่อน
อืมกำลังว่าจะทายก็เลยมองเห็นก่อนเลย
มองเห็นก่อน
ตุ่มนะคะสาม
รุมมาตุ่มเลย
โชคมาแล้วเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม เมื่อกี้เห็นตรงไหนเนาะ
นี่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 ตรงนี้ตรง
ตรงไหนคะแอด
ตัวไหนตัวไหนอ่ะ
นี้ตรงนี้มาเนี่ยมาเนี่ย เนี่ยตรงนี้ศูนย์แปดเจ็ด นี่แปดตัวตรงนี้นี่แปด เลขแปดตัวเล็กๆเห็นไหม
เห็นเป็นศูนย์แปดเจ็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสามตัวศูนย์แปดเจ็ด
อ๋อ เห็นสามตัวเลยเนาะ
ใครเห็น
ตะมุตะมิเองค่ะ
ตะมุตะมิเองใช่ไหมคะ
เนี่ยศูนย์แปดเจ็ด
มา มาครั้งแรกเนาะ
แอดก็เห็นแอดเห็นแปดเจ็ด
ค่ะมาครั้งแรก อันนี้ละเลขเจ็ดนะเนี่ย
หรือไม่ก็สามเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดเนาะ
เนี่ยศูนย์นี่เลขแปดนี่เลขเจ็ด
อืม
อืม
เรียงกันเป็นแบบเป็นรูป อะไรนะตัว วี อ่ะ
อืม
อ๋อ
ศูนย์แปดเจ็ด
สามตัวก็ศูนย์แปดเจ็ดเนาะ
จ้ะ
ตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะ
จ้ะตัดเอา
เพราะว่าไม่ได้รูปแป้งเนาะ
ค่ะ ตรงเนี้ยสามตัวจะเรียงกันเป็นตัว วี
อ๋อศูนย์แปดเจ็ดเนาะพี่เนาะ
ค่ะเนี่ยศูนย์แปดเจ็ด
ตรงนี้เป็นตัวอะไรเนาะตรงนี้นะ
อ่ะเอสละอองเอสละอองชี้สิ
แดงๆตรงนี้นะ ตรงนี้นี่นี่
เอสละอองมาก็จะได้โชคลาภประจำนะคะ
ตรงนั้นก็เห็นเจ็ด
เหมือนเจ็ดเนาะใช่
เจ็ด
เจ็ดข้างหลังเหมือนเลข
แปด เลขอะไร
แปดเหมือนเลขสาม
เลขสามใช่ไหม อันนี้ก็ดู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 ไปด้วยกันเนาะ
คล้ายๆจ้า
ดูเอาว่ามัน
เห็นเป็นตัวไหน
เห็นแต่ว่าเลขเจ็ดนะเห็นเหมือนกันแต่อีกตัวหนึ่งอะไม่รู้ว่าเลขอะไร
เจ็ดตรงนี้ เจ็ด
เอสละอองเห็นตัวไหนนะ
เจ็ดสามหรือไม่ก็เจ็ดแปดค่ะ
เจ็ด
เจ็ดสามมากับเจ็ดแปดอ่ะ
อ๋อเจ็ดสามกับเจ็ดแปดเนาะ
จ้า ใช่
เจ็ดสามกับเจ็ด
เขากลับให้ด้วย
เห็นตัวนี้
แปด ที่นู่นเห็นอะไรเห็นห้าตัวเดียว
ค่ะ
ครับ
เห็นห้า
โอเค
ที่รอยพุทธบาทเห็นห้าตัวเดียว
ละ
เห็นห้ากับอืม
ห้ากับหกเนาะ
อืม
เหมือนคล้ายๆกันนั่นแหละมันไอไอตัวเลขอะห้าชัดเจนเลยครั้งแรกที่เห็นคือเห็นเลขห้า
อืม อืม เดี๋ยวเราจะมาดูธูปเสียงทายอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ว่าตัวจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับรอสักครู่นะฮะ
อันนี้ก็ เอาไว้
แต่ว่าวันนี้ในสายตาของแอดก็มองเห็นเป็นแปดเจ็ดหรือไม่ก็ เจ็ดสาม เนาะ เจ็ดสาม ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ
คุณผู้ชมครับธูปเสียงทายนะครับ ธูปเสียงทาย ก็
ยังไม่มายังไม่ดังกับความ
อืม เป็นเลขตัวไหนครับเนี่ยมาดูลูกธูปเสียงทายเลยครับ แปด ตรงกลางนี่แปดแต่ว่าข้างล่างทำไมห้ากลับงง
เนาะ เก้า
เก้าหรือเปล่า
เก้า
โอ้แปดเก้า
แปดเก้า
ข้างบนเลขอะไรเนี่ย
หนึ่งมั้ง มองไม่ชัดหนึ่ง
มันจะโค้งแล้วฟัง
นี่นะคะคุณผู้ชมถัดจากรอยพระพุทธบาทนะคะ
ฟังนี่ก็เลขแปดศูนย์บ่
แปดแปดสองมั้ง
ที่เนินสี่ร้อยเนี่ยนะคะถัดจากรอยพระพุทธบาทมานะคะ
แปดแปดสองอ๋อแปดแปดสอง
เดี๋ยวเราจะ
ดูด้วยกันครับผู้ชมนะครับ
ลองไปดูนะคะว่า
ก็เห็นเหมือนกันนะครับเพราะว่า ต้นแบบนี้เนาะ ก็ดูด้วยกันครับ
รอยพระพุทธบาทจะอยู่ตรงนี้นะคะตรงที่
แปดเก้า
ละอองชาแนลนั่งอยู่นะคะตรงนี้ก็เป็นรอยพระพุทธบาทนะคะ
แต่เลขหนึ่งหรือเลขสี่เนาะเนี่ย
แล้วถัดกัน
เลขไม่ชัด
ชัดเจนมากค่ะ
มานะคะ แล้วก็
ครับคุณผู้ชมนะครับเป็นแนวทางครับดูแล้วแคปหน้าจอไว้ดูนะครับ
ถัดกันมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น
ก็อย่าลืมนะครับ
เนินหินเล็กๆนะคะเป็นแผ่นสวยมาก
ก็เป็นแนวทางนะครับเพื่อ
เป็นนูนขึ้นมานะคะตรงนี้
แต่ที่แน่ๆคือแปดนะครับแปดเก้านะครับดูฮะ
พี่ พี่มณีบอกว่าเเคยให้โชคหลายงวดแล้วก็หลายท่านแล้วนะคะ
แปดเก้า อีกฝั่งหนึ่งนะครับที่
ไม่ว่าจะทางใกล้แล้วก็ไกล
อ่า ของมณีชาแนล
แล้วเรามาดู
ก็จะให้โชค
จุดก็จะเป็น
นะคะว่าตรงนี้ เห็นเป็นเลขอะไร
แปดแปด น่าจะแปดแปดสองเนาะแต่ที่
นี่นะคะ
อ่าขุมทรัพย์พญานาคจุดนะมัน
ส่องไปด้วยกันนะคะ
เลขข้างบนไม่รู้เลขอะไรนะ
แต่ละคนจะมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะ
แต่จะมีแปดเก้าข้างล่างนะ
เลขหนึ่งข้างบนเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งเลข
หนึ่งเฉียงเฉียงอ่ะ
แต่ละเลขที่แต่ละคนเห็นก็เอาไว้เป็นแนวทางนะคะแล้วสำหรับแอดแอดเห็นเป็นเลขแปดเจ็ดนะคะ
หนึ่งเฉียงเฉียงอาจจะเป็นหนึ่งก็ได้อ่ะหนึ่งเอามาเป็นหนึ่งแปดเก้าก็ได้กันอ่ะ หนึ่งแปดเก้าสาธุสาธุครับคุณผู้ชมครับ
เก้ากับห้ามันเหมือนกันนะเนาะ
เออเก้ากับห้าเหมือนกัน
ที่ตรงนี้นะคะเป็นเลขแปด
เหมือนมันห้ากลับหัวน่ะ
นี่นะคะเลขแปดตรงนี้แล้วก็
เหมือนเหมือนหากับหัวจริงด้วยนะเนี่ย
ข้างๆกันเลขเจ็ดนะคะ
จ้ะ
อืม
แอดเห็นเป็นแปดเจ็ดนะคะ
สาธุสาธุได้แล้วนะสาธุสาธุคุณผู้ชมครับ อืมเนี่ย
แล้วตรงนี้ก็เป็นเลขสาม
วันนี้วันพระด้วยนะครับวันพระใหญ่นะครับคุณผู้ชม
เลขสามกับเลข
นะครับม
เลขีสามนะคะ
ผู้ที่เอาผ้าไตรที่ถูก
สามกับเลขเจ็ดนะคะ
ถูกเลขถูกหวยนะครับเอามาถวายด้วยนะฮะ ครับตอนนี้ก็มาดูพระปางหน้าปกนะฮะ
ส่องไปด้วยกันนะคะ